เอาละมาเริ่มจากการตอบคอมเมนต์กันเดี๋ยวก่อนนะตอบไงวะจึ๊บอันนี้ ตัวเล็กไปหน่อยแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เราเคยมีแต่ว่ามันได้ถูกลบไปแล้วฉันกลับไปโพสต์เองไม่ได้แล้วนั่นคือฟังก์ชันที่คนที่อยู่กับช่องเราสามารถมาโพสต์อะไรก็ได้ใน YouTube ของเรามันจะอยู่ในหน้า community แบบเนี้ยแต่ว่ามันได้หายไปแล้ว <laughs> มันหายไปแล้วงงเหมือนกันว่าอ้าว <laughs> มันหายไปไหนก็ไม่รู้แมทเบอร์1 donate 50 บาทอุ้ยขอบคุณมากเลยฮะอ่ะขอบคุณนี้เป็นการใช้ tipme.in.th สินะถ้าทุกคน donate ผ่านพร้อมเพย์แบบใช้ TipMe เนี่ยมันทำให้เราไม่โดนหักเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะ donate ผ่านช่องทางไหนจะ Super Chat หรืออะไรก็ส่งเป็น TipMe ดีกว่าเนาะ คราวนี้ตอบคอมเมนต์เริ่มจากไอ้ viewer post เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ YouTube เคยมีว่าแบบ เขาอยากจะทำตัวเป็นโซเชียลมีเดียเหมือนกับแบบโพสต์ Facebook ให้กับเราได้ซึ่งมีคนใช้อยู่คนเดียวก็คือแมทเบอร์หนึ่งแล้วฉันเพิ่งจะมาเห็นนะเขาโพสต์ไป2วันเพิ่งเห็นตอนนี้ยอดวิวของช่องเกือบล้านแล้วนะครับขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเผื่ออยากแคปไว้เป็น milestone ขอบคุณฮะเผื่อลืมซึ่งถามว่าเป็นยังไงนั้นก็คือ <laughs> ลืมนะสิ พอโผล่มาอีกทีนะมันกลายเป็นไอ้นี่ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ช่องเรา1.1 ล้าน <laughs> เอา ลืมไปเป็นแสนเลย <laughs> แบบเอ้าได้ยังไงเนี่ยอันนี้ฉันควรจะภูมิใจว่าแบบอุ้ยมันเร็วเกินจนแคปไม่ทันหรือว่าฉันรู้ตัวช้าไป delay ไป2วันก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีกับทุกคนที่เป็น community กับเราคือฉันทำคือ community เราคือทำเรื่องแบบทำเรื่องเดิมๆไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะมียอดวิวได้มันเกี่ยวกับฉันเหรอไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับทุกคนที่เข้ามาดูมันเกี่ยวเราจะทำคลิปตอบคอมเมนต์ได้ไงถ้าไม่มีคนเข้ามาคอมเมนต์เราจะทำคลิปเล่นเกมได้ไงถ้าไม่มีคนดูเราเล่นเกมเพราะฉะนั้นยอดวิวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจที่ดีมากขอบคุณทุกคนนะฮะก็ถือว่าเป็น milestone เล็กๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำเรื่องเดิมๆต่อไปนั่นแหละเนาะนั่นแหละขอบคุณแมทเบิร์นหนึ่งที่เตือนนะฮะเตือนอีกทีรู้เลยว่าเลยไปแล้วนั่นแหละนั่นแหละเอามาคราวนี้เรามาตอบคอมเมนต์กันแบบจริงๆจังๆค่อนข้างยาวค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งเพราะว่าอยู่ดีๆไอ้คลิปที่เป็นSekiro กับ Hogwarts Legacy เนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะฮะแต่ว่าเราค่อยๆไล่จากเก่าไปใหม่แล้วกันเนาะคลิปตอบคอมเมนต์เนี่ย เริ่มจากคลิปอ๋ออันนี้เป็นไลฟ์ใน Quantum Break Too Tiny Avatar ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราไม่มีอวตารแล้ว <laughs> หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ไลฟ์ของเราจะพยายามจะทำให้ไลฟ์เราอ่ะมันมีแบบ stream อวตารตัวเล็กๆใครมาพูดคุยกันมันจะขึ้นเป็นโปเกมอนตัวเล็กๆแต่ว่าณตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วเพราะว่าไอ้โปรแกรม stream อวตารเนี่ยมันอยู่ใน มันอยู่ใน Steam ที่เป็นแบบแพลตฟอร์มเกมอะนะ ซึ่งฉันเป็นคนที่ใช้ Dual PC Setup ก็คือใช้คอมเครื่องหนึ่งเล่นเกม ใช้คอมอีกเครื่องหนึ่งในการยิง Steam ซึ่งมัน login Steam พร้อมกัน 2 เครื่องไม่ได้ เวลากดเปิดเกมขึ้นมาปุ๊บ Steam Avatar มันเด้งออก ก็เลยอ่ะโอเคไลฟ์เราไม่มี Steam Avatar ก็ได้ หรือถ้าจะแก้ปัญหาจริงๆ ต้องไปสมัคร ID Steam ใหม่ แล้วก็ซื้อในอีกแอปหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะเนาะก็ไว้เดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้ไขปัญหา ฉันยังไม่อยากมี ID Steam เพิ่มเท่าไหร่อ่ะมันรกมันยุ่งยาก แล้วเกมมันก็จะสเปะสปะไปอยู่กันคนละที่ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ใช้ Steam Avatar เดี๋ยวค่อยหาหนทางแก้ไขดูก็แล้วกันนะฮะ โอเค ต่อมาจากคลิปคุยหลังเล่น Assassin's Creed Odyssey เป็นเกมที่ดูดเวลามากครับ ใช่ ฉันว่าถ้าใครอยากจะหาเกมที่มันแบบเพลินๆ โดยเฉพาะเกม Open World ผ่านเวลา ซึ่งเราก็เป็นคนเล่นสไตล์นั้นนะ Ubisoft เกมจาก Ubisoft โดยเฉพาะยุค Assassin's Creed RPG เป็นต้นมาเนี่ย มันดูดเวลาเราได้อย่างสุดยอดจริงๆ คือมันมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ฉันคิดว่า เราควรจะเล่นเกมแนวที่เนื้อหาเข้มข้นหนักๆ The Last of Us หรือไอ้ที่เราเล่นอยู่เนี่ย Quantum Break Alan Wake Control Alan Wake 2 เนี่ย หรือว่าเราควรจะเล่นเกมเบาๆ อย่างเช่นMinecraft เกม Survivor Farm หรือไอ้แบบเนี้ย Assassin's Creed Odyssey เนี่ย แบบไหนเหมาะกับการเอามา stream มากกว่า มันก็อยู่ที่เราอยากจะคุยเรื่องอะไรใช่ไหม ซึ่งณตอนนี้ขออยู่ใน phase ที่กำลังลองเกมเนื้อหาหนักแน่นอย่าง Quantum Break อยู่ ก็เดี๋ยวค่อยลอง Assassin's Creed ก็มีแววว่าจะเล่น อย่างน้อยเนี่ยภาค Unity ก็อยู่ในลำดับที่เราจะเล่นนะเนาะ ก็เดี๋ยวเราเล่นเกมไหนเราก็จะ มาพูดคุยหลังเล่นกันเช่นเดิมเนาะ สมัคร Steam เพิ่มแล้ว add เข้า Family ได้ไหมนะ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ ก็มันก็ได้ แต่ว่า Steam ของฉันนะมันมี Family กับคนอื่นอยู่แล้ว <laughs> ฉันแบบมีครอบครัวอยู่จริงๆ ซึ่งต่างคนก็ต่างซื้อเกมแล้วเราก็แชร์กันอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ Family มันเต็มอยู่ <laughs> อาจจะต้อง นึก solution ใหม่ๆ นิดนึง แต่เป็น solution ที่ดีนะ การ add เข้าไปใน Family เนี่ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เป็นวิธีที่หนึ่งในแผนที่ไม่ต้องซื้อใหม่ มันตั้ง 400 กว่าบาทนะ <laughs> ต่อมาจากโพสต์กลับมาไลฟ์แล้วจันทร์พุธศุกร์เสาร์เวลาบ่ายโมงถึง4โมงเย็น คุณมิสเตอร์คลาส see you soon แล้วเจอกันฮะ เจอกันนิกกี้ นิกกี้ สวัสดีฮะ Spy Gamer แนะนำ Baby Step วงเล็บ demo ฮะ คนดูเฮฮา คนเล่นหัวร้อน ไอ้ Baby Step นี่คือไอ้เกมหัดเดินที่เราต้องควบคุมขาซ้ายขาขวา แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ใช่ไหมพอๆกับไอ้นั่นเลย อะไรนะ ไอ้คนติดหม้อ ไอเกมคนติดหม้อมันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะเป็นแบบเกมที่เข้ากับการ stream เพราะว่ามันปั่นคอนเทนต์แน่ๆคอนเทนต์ปั่นๆน่าจะมีให้เห็นเยอะต่อมาจากคลิปเป็ดเหลืองอัปเดตใหม่ที่มันทำให้เรานั้นตั้ง FPS ว่าอยากได้เท่าไหร่ได้เนาะผม cap frame rate ไว้ที่50ต้องการให้เป็ดเติมเป็น90เป็ดทำงานถูกต้องมุมซ้ายบนก็เป็น 50/90 แต่ FPS ที่ออกมาจากจอและจาก Riva Junior โดน cap ไว้ที่ 50 FPS สามารถแก้ไขได้ยังไงครับขอบคุณครับอันนี้เป็นเรื่องที่ฉันว่ามีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างหรือฉันเองก็อาจจะเข้าใจผิดเหมือนกันอ่ะอย่างแรกก็คือสิ่งที่เป็นจริงก็คือการใช้เป็ดเหลืองในการ frame gen เนี่ย Riva Junior จะไม่เห็น FPS ที่เพิ่มแน่นอนครับอย่างนี้สมมุติเราตั้ง cap frame rate ไว้ที่50แล้วอยากให้มันคูณ2เป็น100หรือว่าตั้งเป็น90เนี่ยมันจะ smooth ขึ้นมันควรจะ smooth ขึ้นแบบเป็น90เฟรมแต่ว่า MSI Afterburner จะเห็นแค่50เฟรมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเพิ่มสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นก็คือมันควรจะลื่นแบบ90เฟรมจริงๆนะครับแต่ถ้าหากว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นโอเคอันนี้มันเป็นปัญหาที่โอเคเราไม่รู้ว่ามันจะแก้ยังไงเหมือนกันแต่สำหรับเราเนี่ยถ้าในความเข้าใจของเราซึ่งอาจจะไม่ถูกแต่เราไปลองสังเกตดูแล้วกันนะครับว่าอย่างนั้นอ่ะถ้ามันถูกแล้วแปลว่าเฟรมที่เราเห็นนะเป็น90แล้วครับ MSI Afterburner เห็นแค่50 FPS คือปกติครับทำถูกต้องทุกอย่างเลยเนาะ Only Up เรียกคนติดหม้อดูแปลกๆ <laughs> ไม่ใช่หม้อแบบนั้น <laughs> ไม่ใช่หน้าหม้อสิ เป็นไหก็ได้ <laughs> อะไรสักอย่าง ต่อมาจากคลิปสเก็ตดูเกมต่อไปลุยจักรวาล Remedy Lollipop comeback ครับ comeback ครับใช่ครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วมีไลฟ์วันหยุดทั้งวันหยุดทั้งวันธรรมดานะลองดูได้ไลฟ์วันธรรมดาฉันก็เดิมทีจะให้แบบใครทำงานอยู่ก็แอบเปิดไว้อีกสักจอหนึ่งไลฟ์วันหยุดก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นได้อะไรประมาณนั้น ต่อมาจากคลิปตอบคอมเมนต์พี่แทนหล่อ <laughs> อาจจะมีเดี๋ยวก็มาเพราะว่านี่ไงคอมเมนต์ต่อไปก็เป็นแทนแล้วเนี่ยเดี๋ยวได้พบกันแน่นอนครับทันทีมบ้านใกล้ถือว่าสัญญาแล้วนะอาจจะเป็นคลิปคุยหรือคลิปอะไรก็ตามคือช่องฉันไม่เป็นช่องไม่มีครีเอทีฟเพราะฉะนั้น <laughs> ช่องเราอาจจะเป็นคอนเทนต์ง่ายๆทั่วไปแต่ว่าเน้นตัวตนเน้นมุมมองคุยกันไปเรื่อยๆแทนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความบ้าพอตัวเข้ากับเราได้หรือคือเราก็รู้ตัวไงเราก็ไม่ใช่คนปกติเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถือว่าคุยกันรู้เรื่อง ถ้าหากใครอยากรู้ว่าแทนเป็นใครก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้ มันเป็นคลิปที่ฉันจะมีคุยกับเพื่อนเรื่อยๆ คุยกับปิงปอง คุยกับแทน และอาจจะคุยกับเพื่อนคนอื่นๆ อีก แทนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำ TikTok ช่องที่เป็นตกปลา เป็นแบบตกปลาแบบเข้าเส้นมากประมาณนั้นนะฮะ ก็ลองไปดูได้ ต่อมาจากคุณมิสเตอร์คลาวส์ผมคิดว่า Death Stranding เป็นเกมที่เล่นคนเดียวแล้วเพลิน แต่พอไลฟ์แล้วมันดูต้องใช้พลังเยอะ เพราะว่าตอนช่วงส่งของเกมเมอร์ก็ต้องหาเรื่องคุย blah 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 ไม่งั้นมันก็จะเงียบๆเนิบๆไปเลย ใช่ ฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันตอบยากนะ ว่าเกมที่เนื้อหาแน่นๆ แล้วเราว่ากันไปนะไว้ตามเนื้อหา มันจะน่า stream หรือว่าเกมที่มันเบาๆ มันจะน่า stream เพราะว่าถ้าอย่างในคลิปคนดู YouTube หรือว่า live streamer อย่างเงี้ยคนก็ติด Minecraft กันมากเหมือนกัน เผลอๆนะไอเกมที่เนื้อหาแน่นๆเนี่ยนะมันทำให้ stream ยากด้วยซ้ำเพราะว่าความอินกับเนื้อหาแบบมันต้องใช้โฟกัสกับเนื้อหามาก ซึ่งเวลา live stream มันโฟกัสกับเรื่องอื่นมากกว่าอะไรประมาณนั้น อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันสงสัยนิดนึงว่ามันมีคนสมัคร member เข้ามาแต่ว่ามันไม่เด้งมันไม่เด้งในนี้มันไม่เด้งในนี้ แต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นว่ามันเด้งในแชท YouTube ใช่ไหมก็ขอตอบไว้ตรงนี้นิดนึงนะฮะว่าขอบคุณคุณปริญญาเคเคสมัคร member เลี้ยงข้าวนะฮะ ดูไลฟ์ย้อนหลังได้ไลฟ์เรามีเยอะมากก็ดูเกมที่ชอบแล้วกันนะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับเขาสมัครเข้ามาก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์อีกเอ้ยถ้าหากว่าใน stream ก็งงเหมือนกันทำไมใน Streamlabs ไม่ขึ้น แต่ก็ขอบคุณนะขอบคุณนะเป็นผู้สนับสนุนอีกหนึ่งคนใครอยากเป็นผู้สนับสนุนนี่ไออยู่ช่องตรงนี้นะนี่คนที่จ่ายตังค์ในทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันจะมาเด้งเด้งตรงนี้ ฝากไว้ครับฝากไว้ Death Stranding เนี่ยมันเป็นเกมเขาเรียกว่าอะไรนะ คือฉันว่าฉันคิดมีความคิดกลับกันกับนิกกี้คุณมิสเตอร์คลาวส์นิดหน่อย แต่ว่ามันก็ต้องมาลองดูอีกทีนะ ฉันคิดกลับกันว่ามันเป็นเกมที่ฉันตั้งใจเล่นแล้วไม่จบ เพราะว่ามันหนืดมาก เกมมันคือเกมส่งของเกมวางแผนมันช้ามาก แต่ถ้าหากเรา live stream เราอาจจะมีเพื่อนคุยแก้เบื่อ ไม่รู้ฉันใช้ตัวเองเป็นคอนเทนต์ให้คนอื่นหรือฉันใช้คนอื่นมาเป็นคอนเทนต์ให้กับเรา <laughs> กันแน่ แต่ไอของพวกนี้นะมันก็ต้องเอามาลองไลฟ์ดูก่อน ซึ่งกว่าฉันจะได้ลองไลฟ์ก็น่าจะเป็นตอนที่ Death Stranding 2 มาลง PC แล้วจะได้เล่นรวดเดียวไปเลย ฉันเป็นคนชอบเล่นเกมแบบรวดเดียวหลาย ๆ ภาค ถ้ามันมีหลาย ๆ ภาคอะเนาะ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น เพราะฉะนั้น Death Stranding ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่อย่างน้อยก็อยากจะเอามาลองไลฟ์ดูสักหน่อยคือซื้อไว้แล้ว ไม่ใช่ซื้อหรอกได้มาฟรี ได้มาฟรี คือตัวเกมหลักได้มาฟรี แล้วก็ซื้อให้มันเป็น Director Cut เพิ่มใน Epic นั่นเอง ต่อมาจากคลิป Lossless Scaling ตัวเก่า GTX 850M ใช้ได้ไหม GTX 850M เป็นการ์ดจอฉันไป search มานิดนึงแล้วว่ามันเป็นการ์ดจอของโน้ตบุ๊กซึ่งแรงประมาณ 750 Ti เป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างอันตรายว่าเดิมทีแค่ run เกมเต็ม 100% มันก็แทบจะแบบ 1080p 60 เฟรมปิ่มๆแล้วอ่ะบางทีอาจจะ drop ร่วงลงไปด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่เก่ามากนะครับเก่ามาก เพราะฉะนั้นถามว่าควรซื้อเป็ดไหม เราก็ตอบได้แค่ว่าไม่ค่อยควรเท่าไหร่ครับเพราะว่า frame gen เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย มันไม่น่าจะ run เฟรมได้แบบถึง100หรือว่าเกิน 60 แบบสม่ำเสมอด้วยซ้ำแต่ถ้าหากว่าอยากได้ upscaling กับเกมที่มันไม่มี upscale เพราะว่า GTX 850M ยังไงซะมันพึ่ง FSR ได้อย่างเดียว ใช้ DLSS ไม่ได้ ถ้าอยากมี upscaling ก็ซื้อได้ แต่ frame gen คงไม่ได้ใช้ครับ คิดว่านะ คือการ์ดมันเบาเบาไปหน่อย750 Ti อะไรเงี้ย คือการ์ดที่เหมาะกับการใช้ lossless scaling แบบที่สุดเลยนะ ก็คือพวกแบบ AMD Series 6000 หรือว่าไอ AMD Series 6000 7000 หรือว่า NVIDIA RTX 30 20 อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยพลังมันเหลือ แต่ฟังก์ชัน Frame Gen มันไม่มี มันก็เลยโอเค อันเนี้ยน่าซื้อให้มันได้ Frame Gen 1050 Ti ล่ะครับ ก็ถือว่าปริ่มน้ำ <laughs> ในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่เราอยากจะว่ากันก็คือ ถ้าทุกคนไปเช็คด้วยตัวเองได้นะ ไปเช็คด้วยตัวเองโดยการเกมเนี่ย ถ้าเราใช้ MSI Afterburner cap เฟรมไว้ที่ 60 เฟรม การ์ดจอมัน run ประมาณสัก 80%หรือเปล่า ถ้าหากว่ามัน run ได้สักแบบโอเค 70-80%แปลว่าเราเหลือที่ให้ frame gen แล้วเราโอเค อันนี้ซื้อเป็ดมาคุ้ม เพราะมันใช้คูณได้แน่ เพราะว่าถ้าหากตอบโอ๊ยการ์ดจอนี้ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไร ถ้าหากว่าโอ้1050 Ti ใช้ได้ไหมเล่นเล่นแบบ Roblox อย่างเงี้ยโอเค อันนี้มันใช้ได้อยู่แล้วมันเกมมันไม่กินสเปค มันอยู่ที่เกมด้วยเราเล่นเกมอะไร แต่ถ้าโอ้ถ้า 1050 Ti เล่นออฟ frame gen แบบ Cyberpunk ได้ไหมโอ้โห <laughs> อันนี้หนัก <laughs> หนักไปหน่อย เพราะฉะนั้นเอาวิธีเนี้ยไปเช็คเอาเองจะดีที่สุดนะครับ มาต่อมาเข้าโซนคลิปปัจจุบันอ๋อยังไม่เท่าไหร่อ่ะโอ้โอ้ทำไมมันเด้ง <laughs> ทำไมมันเด้งขึ้นเด้งลงแบบนี้อ่ะมาจากคลิปคนเล่น Sekiro จบเยอะกว่า Hogwarts Legacy จากคุณ FT มันก็ผิดที่ Hogwarts เองด้วยแหละ ช่วงกลางเกมน่าเบื่อมาก หลายคนมาตกม้าตายตรงนี้อ๋อตกม้าไม่ได้ต้องเรียกตกไม้กวาด <laughs> คือถ้าจะเรียกว่าตกไม้กวาดเนี่ยนะถึงตายจริงๆนะตกม้าอาจจะแค่บาดเจ็บสาหัสไม่ถึงกับตายเพราะว่าฉันเล่นเป็นอาเธอร์ตกม้ามาหลายรอบแล้วแต่ตกไม้กวาดเนี่ยด้วยความสูงก็ตายอย่างเขียดแน่นอนใช่ Hogwarts Legacy อ่ะมันมีความน่าเบื่อแต่ก็พูดยากว่า Hogwarts Legacy มีความน่าเบื่อฉันว่าเกม Open World แบบโดยส่วนใหญ่มีความน่าเบื่อโดยเฉพาะในกลางเกม loop gameplay น่าเบื่ออย่างเช่น อย่าง Expedition 33 อย่างเงี้ย loop gameplay ตรงกลางอ่ะตรงกลางที่แบบอุ๊ยเจอบอสตัวใหม่ mechanic มันวนแบบโอ้เราจะเจอ loop gameplay ค่อนข้างหนักมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะมันไอพวกที่เป็นบอสอะไรพวกนี้มันอาจจะแบบท้าทายแต่ว่าการตีมอนทั่วไปแบบมันก็ final อ่ะมันก็น่าเบื่อมันมีเกมน้อยมากนะที่เป็น Open World แล้วไม่น่าเบื่อสมมุติแบบเกม Open World ที่ทุกคนชมอ่ะ Red Dead อย่างเงี้ยมันก็จะมีคนที่โอเล่นต่อไปไม่ไหวเพราะว่ามันหนืดเกม Open World มันเป็นของแบบนั้นอยู่แล้วอะเนาะ Hogwarts Legacy ก็เป็นเกมแบบนั้นเกม Open World ที่มันจะน่าเบื่อน้อยลงมาที่คนว่าแบบเล่น Open World ทั่วไปไม่ได้แต่เล่นเกมแบบนี้ได้คือ Open World ที่สเกลเล็กลงมาอย่างเช่น Ghost of Tsushima เป็น Open World Map เล็กหน่อยมันกลายเป็นคนเล่นแบบนั้นจบได้มากกว่าเนาะต่อมาจากคลิปลิลลี่ชูชูเป็นคลิปที่คนจะพูดถึงอยู่เสมอมีอยู่2คลิปในช่องเราก็คือไพ่นกกระจอกกับลิลลี่ชูชูเนี่ยนะ <laughs> คือเป็นหนังที่คนแบบโอ้ชื่นชอบมากแต่ฉันน่ะแบบมันเป็นหนังที่แบบตั้งใจให้เรารู้สึกว่ามันอึดอัดเราก็เลยรู้สึกอึดอัดในการดู จากที่ดูเหมือนภาพยนตร์เรื่องเหมือน feel บวกสารคดีเลยภาพสมัยนั้นทั้งภาพถ่ายวิดีโอคือคลาสสิกสุดๆใช่ เท่าที่อธิบายฉันว่าน่าจะเรียกได้ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันมี feeling ของการเป็น home video ฉันว่า Lily Chou-Chou เนี่ย feeling ในการถ่ายบรรยากาศในการถ่ายคล้ายๆ Once ที่แบบเป็นหนังตัวพ่อก่อนที่เราจะมีหนังแนวดนตรีเช่น Begin Again La La Land อะไรพวกเนี้ยตัวแม่ของทุกสถาบันคือ Once นะแบบชนะออสการ์ด้วย Lily Chou-Chou เนี่ย feeling คล้ายๆกันคือเขาตั้งใจให้มันแบบเป็น home video บวกสารคดีแบบ real ๆหน่อยซึ่งแบบแบบคือเทคโนโลยีตอนนั้นก็ได้แค่นั้นด้วยแต่ว่าเขาให้บรรยากาศแบบที่ตรงกันเป๊ะเลยด้วย Skull and Bone ยังไม่ทันออกทะเลเลยก็เบื่อแล้วครับ <laughs> โอ้ย Ubisoft นี่คือโดนทุกเกม <laughs> คือ Skull and Bone เนี่ยนะมันตายนี่ด้วยแหละมันตายเพราะมันมีตัวเทียบเว้ยมันมีตัวเทียบมันเลยตายมันไปสู้ Black Flag แล้วใครมันจะทำเกมออกทะเลสู้ Black Flag ได้อะถ้ามันไม่ฉีกไปในแนวทางอื่นอะเกมออกเรืออื่นมีอันไหนสู้ Black Flag ได้เหรออะไรนะไอ ไออันที่ไม่ใช่ Skull and Bones อะไอที่มันเป็นไอธีมเขียวๆอะธีมเขียวๆเอ้ยมันชื่ออะไรนะไอที่มันล่องเรือเหมือนกันเป็น FPS แล้วก็เป็นโจรสลัดเหมือนกันอะเออลืมชื่อไปละหรือSea of Thieves Sea of Thieves ใช่ใช่ใช่ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก Sea of Thieves อ่ะมันสู้ Black Flag ได้เหรอ อะไรประมาณเนี้ยคือมันหาแบบสู้ตัวเทียบแบบยากมาก Sea of Thieves เขาฉีกไง มัน multiplayer เลย มันสู้กับคนอื่นเลย แล้วมันก็เป็น FPS แล้วมันก็การ์ตูนเลย และอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนว Pirate เหมือนกันก็คือออกปีนี้ Yakuza Pirate in Hawaii ซึ่งเขาก็ฉีกไปใน way ว่าเขาคือยากุซ่าเขาคือความบ้าๆบอๆลุยแบบสไตล์แบบเซกาเลย มันเป็นยากุซ่าเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวที่มันชน Black Flag แบบตรงๆแล้วชนะ ซึ่งไอ้ Skull and Bones เนี่ย มันดันทะลึ่งทำชนมาตรงๆ แล้วก็แตกพ่ายไงประมาณนั้นประมาณนั้นขอบคุณมากนะ Sea of Thieves เดี๋ยวต้องไปหาดูบ้างละ เห็นคนมาคอมเมนต์บนช่องนี้เยอะลิลลี่ชูชูใช่ใช่มันเป็นหนังที่ถ้าตรง taste เขาจะว่าดี แต่สำหรับคือมันไม่ใช่หนังแบบทั่วไปหนังเขาเรียกว่าไงนะ เป็นผิวน้ำที่สุดของหนังเขาแล้วกัน คือมันมีหนังเขาที่เขาได้มากกว่านี้แต่ว่าลิลลี่ชูชูเนี่ยเขา balance เรื่องนี้ได้ดีมากว่ามัน mass ด้วย แล้วมันก็เขาด้วยยากุซ่าประดับประดับทำเป็นซ่าอะไรเนี่ย อะไรครับ <laughs> สงสารซือดะ โอ้ใช่ใช่น่าสงสารนะซือดะซือดะเขาเป็นคนที่เจอเรื่องราวที่โหดร้ายจนสุดท้ายเขาก็โบยบินไป <laughs> ก็โบยบินไป เพลงดักแก่ครับ คือฉันมี feeling ว่าแบบมันมีอยู่ในหัวนิดนึงเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันนึกไม่ออกมันคือเพลงอะไร ไอ้ยากุซ่าปะดับปะดับทำเป็นซ่าเนี่ย แค่อ่านนะยังรู้สึกเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนกำลังจะร้องออกมาเป็นไอ้เพลงไอ้แตงโมแตงโมแตงโมอะไรนั่นน่ะเออเดี๋ยวต้องค่อยๆไปนึกดูอีกทีหนึ่งยังไงก็ลองดูกันได้ลิลลี่ชูชูแต่ถ้าหากใครไม่ค่อยชอบหนังเขาแบบหนังดิ่งหนังอะไรพวกเนี้ยเราก็ดูเป็น spoil ได้ มันถือว่าเจือจางเนื้อหาลงมาเยอะเลยตอนนี้เขาไปเป็นนักการเมืองแล้ว <laughs> เป็นคนที่ฉันคิดไว้หรือเปล่านะใช่ใช่วีวีวีอะไรนั่นหรือเปล่าช่องแบบ <laughs> คุ้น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 มันคุ้นคุ้นนิดหนึ่ง YouTube ยุคแรก YouTube ยุคแรก อ่ะต่อมาคลิปเรื่องน่าสลดของเดียโกโจตาอันนี้ช็อกมากเขาเพิ่งแต่งงานด้วยใช่น่า sad มากเลยเขาเพิ่งจะแต่งงานไปประมาณสัก2อาทิตย์อะไม่ถึงด้วย10วันเอง10กว่าวันแล้วเขาก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถยนต์คือเขาเรียกว่าอะไรนะโลกนี้มีคนที่เสียชีวิตอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่าเมื่อเป็นคนที่เรารู้จักเราก็เสียใจทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือไกลตัวเนาะคือเราเห็นเขาพอเรารู้จักเขาเราก็ผูกพันกับเขาอะแต่ว่ามันก็นั่นแหละมันดิ่งขนาดไหนนะผมนี่ลาลาแลนก็ตึงๆแล้วเจอแบบ5 cm per sec นี่คือซึมอยู่ไม่ใช่ดิ่งแบบนั้นไม่ใช่ดิ่งแบบนั้นอันนั้นน่ะมันเป็นดิ่งแบบซึมๆแต่ว่า ไอลิลลี่ชูชูเป็นหนังเขาหนังเขาแปลว่าหนังโหด คือมันเป็นถ้าอธิบายหนังเขาคืออะไรหนังสไตล์แบบนิสัยอันดำมืดของคนอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นหนังแบบโหดๆครับประมาณนั้นประมาณนั้น แต่เรื่องราวมันจะค่อยๆเล่าตั้งแต่แบบเขามาเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนั้นน่ะ มันจะเป็นหนังโหดๆนิดนึง และมันเป็นหนังแบบจาก Japanese คนญี่ปุ่นก็จะทำหนังแนวเขาแบบถึงนิดนึงเขาแบบ CULT อ่ะครับประมาณนั้นนะเฮ้ยยังไงก็ตามเนาะพูดถึงดิโอโกโจต้าก็ยังรู้สึกตึงอยู่ทุกๆ ครั้ง แบบเออมันถึงแม้เขาจะไม่รู้จักเราหรอกแต่ว่าเราก็รู้จักเขาก็ดูดูกันมาหลายปีแล้วถ้ามีใครสักคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเสียชีวิตเราก็จะเศร้าแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ ประมาณนั้น ผมนึกว่ามันเป็นหนังแนวท่านเขาต้องมาตลอด <laughs> เดี๋ยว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 เป็นเขาแดคูล่าเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ยตายแล้ว ช่องเราจะแบบสมองไหลออกไปเรื่อยๆแต่ก็นั่นแหละเนาะเจ้าของช่องเป็นอย่างนี้ <laughs> คอมเมนต์ก็คงเป็นพวกเดียวกัน เอามามาจากคลิปคนเล่น Sekiro จบเยอะกว่า Hogwarts Legacy ผมเล่น Sekiro จบไป 6 รอบแล้ว ได้แพลตินัมไปแล้ว ส่วน Hogwarts Legacy ผมเล่นไปได้ไม่ถึงไหน เพราะว่าเป็นเกม Open World บางครั้งก็น่าเบื่อ ใช่ คนมี feeling แบบนี้กันเยอะครับ ฉันถึงได้ว่าไงว่ามันถ้าหากว่าเราพูดแบบแปลกๆ นิดนึง มันจะมี feeling ประมาณว่า คนที่เล่นเกม Souls จบเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษในด้านความอดทน แต่คนที่เล่นเกม Open World จบ เขาก็มีความสามารถพิเศษเหมือนกัน และเป็นในด้านความอดทนเหมือนกันด้วย แต่เขาทนคนละอย่าง แต่จะพูดว่าเป็นความอดทนแบบมันจะไม่ใช่คำเดียวกัน คนที่เล่นเกม Souls จบเนี่ยเขามีคนมีความอดทน แต่สิ่งที่มันใช้น้อยกว่าคือ attention span คนที่เล่นเกม Open World จบ ฉันว่าต้องเป็นคนที่มี attention span ยาวมาก แบบเราไม่ได้ต้องการความยาก แต่เราไปต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งจบ คนที่เล่นเกม Open World จบฉันว่า attention span ยาวกว่า แต่ว่าความอดทนต่อความเจ็บปวดน้อยกว่า นั่นแหละคือคนเล่นเกมคนละประเภทกัน ซึ่งฉันเป็นประเภท <laughs> Open World ประมาณนั้น มาต่อมาอันนี้เริ่มเข้า Community Game Soul แล้ว ทุกคนจะมาขิงว่าเกมที่ตัวเองผ่านได้ยากเนี่ยเป็นเกมที่ยากกว่า ยากที่สุดใน Souls-like ผมให้ Lies of P ครับรองลงมาก็ Sekiro นี่แหละ แล้วก็มีคนมาตอบว่าลอง Dark Souls Remaster หรือยังอ๋อยภาคแรกใช่ไหม แล้วจะรู้ว่าความยากมีอยู่จริง แล้วก็มีคนตอบจริง เจอลาซาเซีย เออไปเป็นวัน ใช่ ทุกคนจะมีความยากเป็นของตัวเอง เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยมันจะต้องมีความยากเป็นเอกลักษณ์เพราะเราเข้าใจได้เลยก็คือ คนที่บอก Lies of P ยากสุดเนี่ยเขาคือแฟนคลับของพวก Bloodborne เพราะ Lies of P เหมือน Bloodborne ถ้า Lies of P จะเหมือนอะไรสุดคือเหมือน Bloodborne คนที่บอก Sekiro ยากที่สุดคือคนที่ไม่ค่อยเคยชินกับการ กับการถูก fix แนวทางการต่อสู้ เพราะ Sekiro เป็นเกมที่มีแนวทางการต่อสู้น้อย คือคุณจะต้องหลบแล้วก็ parry แล้วก็บล็อก ส่วนที่เหลือเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราได้เปรียบมากขึ้น Sekiro เป็นของแบบนั้น ส่วน Lies of P คือ Bloodborne คนที่เล่น Dark Souls ว่ายาก เป็นคนที่ไม่ชินกับการต่อสู้กับ Quality of Life เพราะว่า Dark Souls Remaster เนี่ยเป็น Dark Souls ที่ Quality of Life แย่สุด Dark Souls ที่ Quality of Life ดีสุดคือ Dark Souls 3 ประมาณนั้นเนาะซึ่งคนที่บอกว่า Elden Ring ยากสุดก็คือคนที่เกลียด Open World เพราะไม่รู้จะเดินทางไปทางไหนดี เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีเกมที่ยากที่สุดเป็นของตัวเองเสมอสำหรับเราแต่ Sekiro อย่างเดียวก็ขอบอกว่า Sekiro ยากสุดเพราะว่าเคยเล่นอันเดียว <laughs> Getting Over It ยากสุดครับ อ๋อไหขุนค้อนปีนเขา <laughs> เกมติดหม้อ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนจะมีเกมที่ยากที่สุดเป็นของตัวเองความร้อนเป็นของตัวเองประมาณนั้นประมาณนั้น Sekiro นี่ง่ายกว่า Dark Souls ทุกภาคอีกก็ฉันว่าถ้าทำไมฉันเลือก Sekiro มาเล่นแบบเป็นเกม Souls เกมเร็วในชีวิตที่จะเล่นนะก็คือเพราะว่ามันดูเร็วกว่าด้วยฉันไม่ค่อยชินกับเกมที่มันเวลาตีแล้วก็ง้างแบบหนืดๆเวลาบอสจะตีเราบอสก็ง้างแบบหนืดๆอะไรประมาณเนี้ย Sekiro อ่ะไม่มีเรื่องพวกนั้นบางคนก็ว่า Sekiro ง่ายกว่าตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน Lasatia ยากกว่า Ishin นะก็คงใช่มั้งเพราะว่าเราไม่รู้จักบางคนบอก Bloodborne ยากสุดแต่สำหรับผมเฉยๆนะไม่ยากเท่าไหร่แต่ยังไม่เคยไป DLC เจอลุดวิกเจอคอสนะผมไม่น่าจะไหวใช่แต่ละคนเนี่ยเขา มีจุดติดของตัวเองทั้งนั้นนะฮะ สำหรับเราเนี่ยเราก็เลยเลือก Sekiro มาเล่นเพราะว่ามันเป็นเกมที่กลางที่สุดแล้ว มันดูเหมือนจะเป็นเกมแอคชั่นที่สุดแล้วมันใกล้เคียง God of War ที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เลยอ่ะดีดีผมจบ Dark Souls 3 Elden Ring บวก DLC ตอนนี้ซื้อ Sekiro ลดก็เลยจัดมาตายจนท้อ <laughs> Wedding Cake จริงๆเขากด sub มาตอนก่อนขึ้นไลฟ์นิดนึงมันเด้งขึ้นมาใน noti พอดีเนาะก็ใช่ฮะแต่ Sekiro เนี่ย พูดเหมือนคนเล่นเกม Souls แล้วก็คือถ้าเราเป็นกับ mechanic ของมันหลายๆอันแล้วอะเราจะเท่มากๆเลย <laughs> จะรู้สึกเหมือนว่ามันทำให้คนเป็นเนี่ยนะมันดูเท่แบบเท่กว่าเกมอื่นเกมอื่นมันจะแบบโอ้บิวต้องมาอะไรพวกนี้แล้วถ้ามันไม่เท่เท่าการเป็นโอคามิอ่ะ ประมาณนั้นแต่ transition ที่ยากที่สุดสำหรับผมนะคือพวก Souls แล้วก็ Nioh คือแบบยากจัดๆใช่ใช่ใช่ฉันว่าเกม Souls เป็นเกมที่ต้องปรับตัวมากๆเลยแต่นั่นแหละฉันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นฐานของเกมนี่คือเราเคย draft script เพื่อที่จะคุยไว้เป็นแบบจริงๆจังๆด้วยแต่ว่าไว้ก่อนคือฉันว่าใจความของเกม Souls-like หรือเกมที่ยากอะสุดท้ายมันคือไอ้นี่เว้ยมีคนเคยบอกไว้แล้วฉันชอบประโยคนี้มากเลยก็คือเราไม่ต้องเรียนรู้หรอกแต่ว่า เราเดินเข้าไปตายเดินเข้าไปแล้วก็ตายคือเอาตัวไปกระแทกบอสจนกว่าจะชนะและร่างกายของเราอ่ะแม่งค่อยๆเรียนรู้ไปเองเขาเรียกว่าเป็นเกมเอาตัวกระแทกบอสจนกว่าจะชนะการเรียนรู้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติคือจงเรียนรู้มันด้วยแบบด้วยจิตใต้สำนึกอ่ะฉันว่าใช่ในการเล่นเกมโซอ่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆเกมเอาตัวกระแทกบอสจนกว่าเราจะชนะก็ประมาณนั้นและร่างกายเราจะค่อยๆนำทางเราไปเองว่าเราควรจะชนะได้แบบไหนนั่นก็เป็นคอมเมนต์ทั้งหมดที่เรามีในวันนี้เดิมทีเนี่ยฉันตั้งใจที่จะให้เรามีคอมเมนต์ประมาณสักแบบ10อัน15อันแล้วก็มาตอบแต่ว่าไออันนี้มีคนเมนต์เยอะก็อาจจะทำให้ยืดยาวกว่าปกตินิดหน่อยก็เหมือนเดิมครับเราอ่านคอมเมนต์กันทุกคอมเมนต์เนาะเท่าที่มันจะเป็นไปได้ถ้าหากว่าเราเจอคอมเมนต์ฮาล์ฟเป้งมาเราก็อ่านอยู่ดีแล้วเราก็บล็อก <laughs> เพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยฝากกันไว้ด้วย